ครับ สวัสดีครับ นี่คือการเริ่มต้นของช่อง YouTube ของนัท บักนัทกะฮุง เพิ่งทำครั้งแรกครับ ยังจำชื่อไม่ค่อยได้ ขอประทานอภัยนิดนึง ของผมก็จะเป็นการใช้ชีวิตทั่วไปของผู้ชายหนึ่งคนกับ เด็กตัวเล็กตัวแสบอีกหนึ่งคน ที่เราไปเที่ยวมาไหนมาไหนด้วยกัน หรือไม่ก็เป็นการทำอาหารหรือการทำกิจกรรมต่างๆของเรา ซึ่ง เดี๋ยวในตัวคอนเทนต์ตัวแรกเนี่ยผม จะลองถ่ายตัวผมทำอาหารเย็น ซึ่งผม ไปซื้อผักมา ซื้อ หลายๆต่อหลายอย่างมา เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่า ดอกกระหล่ำหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเห็นมันสวยดี ว่าจะเอามาทำผัดน้ำมันหอย ส่วน ตัวนี้เป็นบรอกโคลี เดี๋ยวนะอาจจะมองไม่เห็นมือข้างเดียว บรอกโคลี เอาชัดๆเอาชัดๆเลยนะครับ โอเคบรอกโคลี แครอท แล้วก็ เห็ดหูหนู ประมาณนี้ คงจะเอาไปผัดกัน หรือไม่ก็ลวกกินกับน้ำพริก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำจะ record ไปอีกทีนึง ครับ ต่อมาก็ เรามาเริ่มกันที่ หุงข้าวก่อนแล้วกัน กินคนเดียว ก็ แค่ฝาเดียวก็พอแล้ว แล้วก็ แล้วก็เปิดน้ำ โอเค ก็จะแช่ไว้ตอนเช้าสักหน่อย แช่ไว้เสร็จก็มาดู ผักเรา กินคนเดียวนะครับเนี่ย ก็ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวก็ เอาไปนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้อง เตรียมหม้อก่อน โอเค เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ ไม่ต้องเยอะครับ กินคนเดียว แค่นี้ก็น่าจะพอละ ต่อไปก็ปิด วางถาดรอง จริงๆวางแค่ชั้นเดียวก็ได้ ผักวาง โอเคผักวางเสร็จก็ เตรียมตัว เอาฝาปิด เรียบร้อยอันนี้หาปลั๊กครับหาปลั๊กก่อน <coughs> ไม่ใช่ไมโครเวฟ โอเค ได้แล้วก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กก็ตั้งเวลา มีบรอกโคลี20 นาที โอเค เดี๋ยวทำอย่างอื่นเรามาถ่ายต่อครับ โอเคครับผักได้ที่แล้ว อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงมันสุกแล้วแต่พยายามส่องให้ดู เห็นแต่ผมเปิดนี่ โอ้ร้อน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ตัวช่วยได้ละ ดูนะครับผัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น โอเคครับผักสุกแล้ว โอ้ยร้อน ต่อมา คือข้าว เราต้องตั้งไว้ โอเค ผมทำอย่างนี้ครับข้าวมันจะนิ่มเพราะว่าเราซื้อข้าวถูก ไม่ใช่ข้าวราคาแบบแพงๆแช่น้ำไว้ แป๊บนึงแล้วก็ พอได้แล้วก็ โอเค พอได้แล้วก็ เช็ดก้นให้แห้งแล้วก็เอาเข้า หม้อหุงข้าว โอเค ใส่เสร็จแล้วก็ เสียบปลั๊ก โอเคครับเสียบปลั๊กอันนี้ก็ถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อน ถอดปลั๊ก โอเค ไฟเขียวขึ้นละกด รออีก15นาที ส่วนตัวนี้เอาไว้ทอดเนื้อ ท้ายสุดนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ข้าวสุกแล้วตอนนี้ เป็นสีเขียวแล้วดูลองเปิดดูก่อน โอเค เราก็ชักปลั๊กออก โอเค เก็บที่เดิม รอข้าวเสร็จตัว ต่อมาก็เป็น เหมือนจะตัวเอก แท่ง กระทะ ไม่ใช้น้ำมัน โอเคใส่เนื้อเข้าไป หมูนะครับไม่ใช่เนื้อหมูแดดเดียว สักไม่เยอะแค่นี้ก็พอเพราะเรากินกับผักกับข้าวนิดเดียว โอเค เสร็จละนี่ครับจะใส่ประมาณนี้ จากนั้น เข้า โอเค เสียบปลั๊ก โอเคครับเสียบปลั๊กแล้วคราวนี้เราก็เปิด เอาสัก8 นาทีก็พอปรับโหมด เป็นเนื้อ โอเค ทำงานแล้วครับผม ต่อมาไม่เสียเวลา ต่อมา ติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก เปิดยากนิดนึงนะครับ เปิดยากเปิดยาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวให้ดูครับว่า อันนี้ เป็นน้ำพริก กุ้ง ผมจะผสม กับนี่น้ำร้อน แล้วจะ กินคู่กับ นี่ผักลวก โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดโต๊ะจัดจานแล้วจะเอาให้ดูอีกทีนะครับ โอเคดูนะครับเป็นไงบ้าง โอเคสีสวย โอเคครับโอเค หอมหอมหอมต่อไป น้ำร้อน นี่ครับน้ำพริกที่ผมบอก น้ำพริกกุ้ง เดี๋ยวเติมน้ำร้อน จะร้อนๆแล้วก็กินได้เลย
คัดค้านการประกันตัวด้วยจริงๆผู้ชายคนนี้เก่งนะแต่เก่งในทางที่ผิดไงเพราะว่า
โอเค มาแล้วครับ นี่คือข้าว
แฮ็กรหัสเพจ Facebook
ร้อน
ของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ค้าเสื้อผ้าออนไลน์พอแฮ็กได้ปุ๊บเนี่ยไล่ไปขอยืมตังค์จากเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่ามีคนหลงเชื่อนะ
ๆนี่อาจจะมีเสียงโทรทัศน์แทรกเข้าไปนิดนึงนะครับเพราะผมเปิดโทรทัศน์ไว้
โอนตังไปให้เกือบ 25,000 บาทแน่
ครับต่อมา
เนี่ยค่ะตำรวจเขาก็ไปแกะรอยจากการกดเงินสดออกจากบัญชีของคนนั้นก็เลยทราบว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในพื้นที่แถวบางนาสมุทรปราการตำรวจเขาก็เลยวางแผนหลอกล่อว่าจะโอนเงินเพิ่มไปให้เพื่อไถ่คืนรหัส
ก็ อึ๊บ โอเค
Facebook แล้วก็ไปจับตัวรวบตัวมาได้แบบนี้นะคะผู้ชายคนนี้ก็รับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะว่าต้องการเงินไปเล่นพนันออนไลน์เคยก่อคดีมาละเมื่อปี 62 หลอกไปเอาข้อมูลลูกเป็นคุณหมอเป็นเภสัชกร
ก็มีขาตั้งกล้องนะครับอาจจะใช้มือจับไว้ก่อน นี่ก็เป็นอาหาร มื้อหนึ่งของผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ที่ทำกินแบบ
นะหลอกไปทำธุรกรรมออนไลน์นะคะมีคนหลงเชื่อเนี่ย
ง่ายๆไว้มีคอนเทนต์ตัวใหม่
ตกไปเนี่ยเสียหายไปกว่า
ก็พบกันอีกทีนะครับ
800,000 กว่าบาทนะคะ
สวัสดีครับ
คนร้าย